พี ซี โอ เอส แนะนำสูตรสองค่ะ เบาหวานแนะนำสูตรสองสำหรับผู้ที่ต้องการองค์รวมแนะนำสูตรสองสำหรับคนที่รักษาสุขภาพอยู่แล้ว ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกลไกธรรมชาติ ให้ตัวเองเนี่ยไม่ป่วยง่าย แนะนำสูตรสองคนที่คลุมเครือคลุมเครือ แต่รู้สึกตัวเองเนี่ยมีอะไรสักอย่างที่มันผิดปกติ แล้วรู้สึกไม่สดชื่น แล้วก็ยัง detect ไม่เจอแนะนำสูตรสองเพิ่งผ่านการทานยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบผ่านการศัลยกรรม อยากทานโปรไบโอติกแล้วไม่รู้จะเริ่มสูตรไหนดี แนะนำให้ทานโปรไบโอติกวิโนนาโปรสูตรสอง MSMCTA สำหรับวิโนนาโปรไบโอแล้วเนี่ยเราไม่ได้ให้น้ำหนักกับสายพันธุ์เยอะมากๆ ของเราเนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติของสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ที่เรานำมาใช้วิโนนาเนี่ยเราใช้สอง strain นะคะเป็น strain สำหรับคนไทย คัดแยกจากแหล่งที่มาของโปรไบโอติกในไทย ทดสอบกับกลุ่มประชากรชาวไทย เขาจึงเหมาะกับคนไทยคนเอเชียมากที่สุด วันนี้เรามี สาม สูตร สูตร หนึ่ง กับสูตร สาม เป็นสูตรที่มีความเด่นชัดก็คือสูตร หนึ่ง ลดอักเสบ สูตร สาม ชะลอวัย ลดไขมัน ทีนี้สูตรสองเนี่ยทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งเนี่ยมีดีอะไร มีดีค่ะ สูตรสองเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นลูกครึ่ง เขาจึงมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากในเรื่องที่เขาอาศัยอยู่ในทุกอวัยวะแบบครบถ้วน ช่องปากกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่และช่องคลอดนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพบมากที่ลำไส้ใหญ่ สูตรสามจะไม่ค่อยพบมากหรือไม่มีเลยที่ช่องคลอด แต่สูตรสองเขาจะมีอยู่ครบสำหรับผู้ที่ต้องการองค์รวมแนะนำสูตรสองถามว่าสูตรสองเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ เรื่องขับถ่ายเราไม่พูดถึงนะคะเพราะขับถ่ายเป็นอะไรที่ได้ทุกสูตรอยู่แล้วนะคะสำหรับสูตรสองแล้วเนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการการดูแลแบบองค์รวม ในที่นี้ก็คือด้วยความที่เขาอาศัยอยู่ในหลาย ๆ อวัยวะจนครบจึงทำให้ได้องค์รวมค่ะสำหรับคนที่ยังไม่พบหรือยังไม่ได้ detect เจอว่าตัวเองมีปัญหาอะไรอย่างแน่ชัดสูตรสองก่อนเลยค่ะ ให้เขาไปปรับสมดุลองค์รวมสำหรับคนที่รักษาสุขภาพอยู่แล้ว ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกลไกธรรมชาติ ให้ตัวเองเนี่ยไม่ป่วยง่าย แนะนำสูตรสองคนที่คลุมเครือคลุมเครือ แต่รู้สึกตัวเองเนี่ยมีอะไรสักอย่างที่มันผิดปกติ แล้วรู้สึกไม่สดชื่น แล้วก็ยัง detect ไม่เจอแนะนำสูตรสองคนที่มีโรคต่างๆ เหล่านี้นะคะ พี ซี โอ เอส แนะนำสูตรสองค่ะ เพราะว่า พี ซี โอ เอส เนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็น พี ซี โอ เอส น้องๆจะมีน้ำหนักเกิน ดังนั้นเนี่ยสูตรสองมี ที เอ อยู่ครึ่งหนึ่งซึ่งมีความสามารถในการดักจับขับออกของไขมัน เบาหวานแนะนำสูตรสองและที่สำคัญก็คือคนที่เพิ่งผ่านการทานยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบกลุ่ม antibiotic ทั้งหมดนะคะ คนที่ทานยากลุ่มนี้ในระยะเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะโดสเยอะๆจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายหรือโปรไบโอติกเนี่ยเขาถูกทำลายหมดแล้วค่ะ เขาจะเหลือน้อยมากทำให้เสียสมดุล ดังนั้นเนี่ยเมื่อหมดโดสยากลุ่มยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบอัดสูตรสองเลยนะคะ มากกว่า หนึ่ง แคปซูลเป็นต้นไป สักประมาณ หนึ่ง เดือนไปเลย เพื่อให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยได้ก่อร่างสร้างรังขึ้นมาใหม่สำหรับน้องๆที่ผ่านการศัลยกรรม ต้องการฟื้นตัวเร็ว อาจจะมีแผลหรือไม่มีแผล แนะนำสูตร สอง ให้จุลินทรีย์สามารถเข้าไปในร่างกายได้อย่างครบถ้วนเพื่อการฟื้นตัว คนที่อยากทานโปรไบโอติกแล้วไม่รู้จะเริ่มสูตรไหนดี สูตร สอง ก่อน คนที่กำลังหาอะไรก็ได้มาเสริมสุขภาพ แต่ไม่ใช่สารสกัดไม่ชอบสารสกัดแบบอาหารเสริมแนะนำสูตร สอง สุดท้ายสำหรับคนที่ทานวิตามินเยอะ หมายถึงว่าวิตามินที่เป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะไม่ใช่โปรไบโอติก วิตามินที่เป็นสารสกัดต่างๆ เช่น วิตามินซีแคลเซียม ซิงค์แนะนำให้ทานโปรไบโอติกวิโนนาโพรสูตร สอง MSMCTA เพราะโปรไบโอติกเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะไปทำให้วิตามินเหล่านี้สารสกัดเหล่านี้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าไม่ได้ทานโปรไบโอติกค่ะ